สวัสดีค่ะ ดิฉันสุกัญญาแดงจำแลค่ะ
ค่ะ อยู่ที่ตำบลอำเภอ
ไอที่ตำบล พวยเด้งไอตำบลท่าช้างคล้องนะคะอำเภอผาขาวจังหวัดเลยค่ะ
ค่ะ อีกหนึ่งท่านค่ะ
พ่อหนองคายบุญประคม
ค่ะ
อำเภอผาขาว
อำเภอผาขาว
ตำบลช้างคล้องอำเภอผาขาวจังหวัดเลย
ตำบลช้างคล้องนะคะอำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะคะ15 ตันเนี่ยพ่อคล้ายเนี่ย ปลูกทั้งหมดกี่ไร่คะปัจจุบันนี้
40 ไร่
โอ้ก็เยอะอยู่นะ อย่างน้อยต่ได้ขายปุ๋ย40 สอบแล้วนะ <laughs> ค่ะ แล้วก็ของแปลงนี้ของพ่อของคุณสุกัญญาเองเป็นเจ้าของสวนแปลงเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ คุณสุกัญญาคะเรามานึกถึงเปรียบเทียบว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเราปลูกกันเนี่ยนะคะ แตกต่างยังไงบ้าง
ตรงเนี้ยคือมันจะเขียวกว่าที่เราใช้ปุ๋ยเคมี
ค่ะ
ค่ะหญ้าก็ไม่ค่อยมีหนอนกอก็ไม่ค่อยเล่น
ค่ะ
ค่ะ ก็คือจะควบคุมหญ้าควบคุมหนอนกอ ลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงได้
ค่ะ
ค่ะ ต้นทุนต่ำ
ต้นทุนต่ำ
ค่ะ
นี่คือชัดเจนก็คืออย่างแปลงที่เราเห็นนะคะเมื่อกี้ใช้กับไม่ใช้ต่างกันลิบเลย
ต่างกัน
ค่ะ แปลงนี้อายุเท่าไหร่คะ
ประมาณเดือนกว่าๆเกือบจะ2 เดือนแล้วค่ะแต่ยังไม่ค่ะเดือนกว่าๆที่เรามองเห็นแค่เดือนกว่า
เดือนกว่าเอง ค่ะ
ยังไม่ถึง2
ค่ะ
เดือนอีกประมาณ5-6 วันก็จะถึง2 เดือน
โอ้เดือนกว่าเอง
ค่ะ
เรามาใช้ตั้งแต่ตอนไหนคะ
รองพื้น
ใช้รองพื้นเลย
ค่ะ
เก่งกว่าอยู่
ดีกว่านะคะยากขึ้นน้อยกว่า เอาเรามาถามคุณสุกัญญามั่งเท่าที่เราเห็นมันขึ้นดีกว่า
ขึ้นดีกว่า คือเรามองไปในแปลงคือจะไม่ค่อยมีหญ้าเลย อันนี้คือยังไม่ได้ใช้อะไรคือเพชรสุวรรณอย่างเดียว
ยังไม่ได้ทำรุ่นทำอะไรคือปล่อยมันตามภาษา
ปล่อยตามภาษาก็คือขึ้นน้ำไปรอบคือมันขาดฝน แต่เราต้องมีน้ำสำรองคือขึ้นน้ำได้แค่รอบเดียว
ใช่ค่ะ
ค่ะ ขึ้นน้ำรอบเดียว
ค่ะ
ก็คือผลอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ค่ะ
คือมันจะเขียวตลอด
ประทับใจอะไรกับเพชรสุวรรณ
คืออันนี้คือใช้เพชรสุวรรณเนี่ยดูจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ คือลำต้นมันจะอวบ เวลามันออกมาใบมันยังจะไม่ยังไม่ถอดใบก่อน มันจะออกเหมือนหน่อเป็นหน่อก่อน ถ้ามันโผล่ขึ้นมาประมาณสักนิ้วหรือ2 นิ้วเงี้ยใบมันถึงจะโผล่ ดินดูจากสภาพดินเห็นไหมคะ เวลาเราเหยียบอย่างเงี้ย เนี่ยดิน
มันจะไม่แน่นนี่ขนาดฝนไม่เคยตกเลย
จะไม่แน่นนี่เรา สังเกตดูได้เลย อันนี้คือถ้ามันโดนฝนบ่อยๆใช่ไหมเนี่ยคือเราจะเดินลงไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
มันจะหล่ม
ค่ะ ถ้าเอาลงไปถ้ามันโดนฝนอีกสักรอบหรือ2 รอบเนี่ย อันนี้ขนาดเดือนกว่าๆนะเดือนกว่าเท่าที่เราเห็นมา เนี่ยคือประทับใจตรงนี้แหละคือมันเขียวทนเขียวนาน ดินนะคะ แล้วก็ยังไม่เห็นมีหนอนกอเลยนี่ยังไม่ได้ฉีดยังไม่ได้ใช้อะไรเลยค่ะนี่ยังไม่ได้ใช้คือรองพื้นด้วยเพชรสุวรรณอย่างเดียว คือเนี่ยคือ2 ไร่กว่าๆใช้เพชรสุวรรณอย่างเดียว ยังไม่ได้ฉีดยังไม่ได้คุมหญ้าแต่คือเราสังเกตดูได้เลยคือหญ้าไม่ค่อยมีนะคะ คือควบคุมหญ้าได้ด้วย
ปัจจุบันนี้นะคะ คุณสุกัญญาเองก็เป็นตัวแทนอยู่ที่อำเภอผาขาวนะคะ เห็นบอกมีรายได้ดีด้วย
<laughs>
นะคะเป็นตัวแทนและมีรายได้ดีด้วย
ค่ะรายได้ดีด้วย
แล้วก็แบ่งความร่ำรวยให้กันได้ด้วย
ได้
ค่ะ สามารถติดต่อกับคุณสุกัญญาได้ถ้าอยากได้สินค้าอยากได้เพชรสุวรรณในเขตอำเภอผาขาวค่ะ ติดต่อได้เบอร์โทร
082-836-7229 ค่ะ
อีกรอบหนึ่งค่ะ
082-836-7229 ค่ะ
ค่ะ